ความสัมพันธ์มันเป็นเรื่องที่ทั้งสองคนอยากจะให้กันและกันมากกว่า นี่คือความสัมพันธ์ที่โคตรดีเลยพี่อยากให้น้องอ่ะน้องก็อยากให้พี่ค่ะ มันไม่ใช่มีแค่ผู้รับก็รับอย่างเดียว ผู้ให้แม่งก็ให้อย่างเดียว ไม่ใช่การแบ่งโหมดอย่างชัดเจนว่ามึงต้องให้กูต้องรับ ผู้ชายต้องเปย์ผู้หญิงต้องรับเงินไม่ใช่ มันคือการที่เฮ้ย มันต้องช่วยกัน มันต้องอยากจะแบ่งปันหล่อนกลับไปทบทวนความสัมพันธ์ของหล่อนในอดีตหรือตอนนี้ก็แล้วแต่ ถ้าทั้งสองคนแบบ อยากจะทำดีให้กันคือหันหน้าเข้าหากัน อยากจะให้สิ่งดีแก่กัน ให้กำลังใจกันกลับมาแคร์กันกลับมาสนใจกัน มันจะเลิศมาก บางครั้งผู้หญิงก็ให้มากจนเกินไป ให้จนเขารู้สึกว่า ถามกูก่อนไหม ว่ากูอยากได้ไหมหนูเข้าใจคำพูดนี้ไหมให้จนเกินไป ให้จนเขารู้สึกว่าถามก่อนไหมว่าอยากได้ไหมอันนี้อันตรายแล้วนะมันหมายถึงว่าเวลาที่เราทุ่มเทกับเขาจนเกินไปจนเขาไม่เห็นคุณค่าลำบากบ้างก็ได้อย่าเลี้ยงหลัวแบบสปอยเกินไปเหมือนเลี้ยงลูกนะคะให้มันไปฝึกในการอดอดอยากอยากบ้างก็ได้ บางครั้งหล่อนใส่ใจจนเกินเหตุใส่ใจจนเขาเนี่ยอึดอัด บางทีผู้ชายก็เคยชินกับการที่มีแฟนแล้วแบบ หาทุกอย่างอะไรก็เราอะไรก็เมียหาอะไรไม่เจอก็คือเมียให้มันรู้สึกบ้างว่าไม่มีหล่อนช่วยหามันเป็นยังไงถ้าบางครั้งเนี่ยเขาได้รับสิ่งดีๆจนเกินไปเหมือนเวลาที่ผู้ชายมาจีบเราอะบางครั้งอะเราต้องทำอะไรเราต้องให้เขารู้สึกว่าเขาจะต้องเหนื่อย ยากลำบาก พยายามกว่าจะได้เรานะคะหล่อนดีแสนดีที่สุดผู้ชายเมินอะหล่อนไม่มีงานทำหรือไง
หล่อนต้องทำงานบ้าง อย่าง LADYMAY นะคะมีเรื่องเดียว ถ้าหล่อนไม่ตื่นนะ หล่อนทำอย่างฉันมีเรื่องเดียวคือกูหมกมุ่นกับตัวเองนี่แหละ ที่แม่พูดไม่ใช่เรื่องตลกนะลูก เราควรมีเวลาอยู่กับตัวเอง เราควรมีเวลาให้กับตัวเองมันคือการที่เราจะกระโดดไปได้ไกลมันคือการที่เราจะได้ทำสิ่งต่างๆได้มากขึ้น เวลาที่หนูไม่มีสติ เวลาที่หนูเอาแต่หมกมุ่นแต่เรื่องของผู้ชาย หนูจะลืมสารรูปตัวเองหน้าหล่อนจะโทรมหน้าหล่อนจะเหี่ยวเหี่ยวตีนกาหล่อนจะมาปากหล่อนจะคล้ำคล้ำใต้ตาหล่อนจะมาผิวหล่อนจะไม่ผ่อง แต่หล่อนลองดูสิ หล่อนกลับมาดูแลตัวเองอะไรที่มันทำให้หล่อนร่างกายไม่ดีอะไรที่ทำให้หล่อนจิตใจห่อเหี่ยวอะไรที่ทำให้ผิวพรรณหล่อนแย่อะไรที่เป็นมลพิษทางความคิดทางจิตใจทางความรู้สึกหล่อนจะแบบ ออกไปออกไป ออกไป ผู้ชายพูดไม่ถูกหูอะไปไปพี่คะ พี่กลับไปบ้านพี่ดีกว่าค่ะกลับไปค่ะน้องขอเวลาไป hang out กับเพื่อนค่ะพี่คะไปที่พี่ชอบอะค่ะ คุยไม่ถูกหูค่ะ หล่อนจะไม่มีเวลาเสียเวลาที่ต้องด่าผู้ชายด่าหลัว มันจะไม่ดูแลตัวเองก็เรื่องของมัน เพราะกูเคยทำไปแล้วมันก็ไม่เห็นจะฟังเลย เพราะกูเคยบ่นเคยด่าหลัว10 รอบพันรอบมันฟังหูซ้ายทะลุหูขวาทำไมกูต้องเสียเวลากับ energy ต่ำๆคุณเข้าใจคำว่า energy ต่ำๆไหมโลกใบนี้อยู่ได้ด้วยพลังงานถ้า energy หล่อนต่ำโฟกัสไปที่ความหมกมุ่นแบบต่ำๆผู้ชายไม่เห็นคุณค่าหล่อนก็โฟกัสอ้าวฉันต้องทำยังไงให้ผู้ชายเห็นคุณค่าวะฉันจะต้องทำยังไงให้เขาแบบ รักฉันวะ ปล่อยเบอร์ไงมึง energy ไหนที่มันไม่สร้างสรรค์น่ะ หล่อนแม่งจะตัดชึบได้เลย นี่คือเรื่องจริงนี่คือสภาวะจิตข้างในของหล่อน ให้มัน strong เข้มแข็งก่อนหล่อน get ไหมเนี่ยมันคือ energy มันคือพลังงานถ้าพลังงานไหนที่มันไม่ work หล่อนต้องปล่อยเบอร์เขาไปก่อนให้มันไปช่วยตัวเขาเองก่อนหล่อนจะไปโอบอุ้ม คนที่มัน energy ต่ำ หล่อนแม่งโคตรเหนื่อยแล้วหล่อนเองจะเครียด สุดท้ายหล่อนอะไรด่าหลัว LADYMAY ก็ไม่ได้เกิดมาแบบแม่ของ LADYMAY ดีทุกอย่างหรือพ่อของ LADYMAY ดีทุกอย่างแต่สิ่งที่เราเกิดมาคือเรามีสิทธิ์เลือกว่าจะทำตามพ่อแม่หรือเราจะ ทำตามคนอื่นหรือทำตามสิ่งที่เราคิดคุณคิดว่าเด็กเป็นเด็กเหรอไม่ใช่เวลาที่คุณสอนเด็กแม่จะบอกเลยนะ เวลาเมย์คุยกับหลานหรือว่าเมย์สอนหลานเมย์จะไม่คุยกับเขาเหมือนเขาเป็นเด็กเมย์จะคุยกับเขาเหมือนเขาเป็นผู้ใหญ่หรือบางครั้งเราจะไปขอคำแนะนำจากเขาเราจะพูดเขาก็ตอบกลับมาแบบผู้ใหญ่เช่นกันดังนั้นลูกเขารู้ค่ะว่าพ่อกินเหล้าเมา ไม่ตื่นนู่นนี่นั่น เราก็สอนเขานี่คือพฤติกรรมที่ไม่ดีนะลูกหนูเลือกเอา แม่ก็ไม่ชอบหรอกแต่พ่อเขาเป็นแบบนี้แต่หนูก็รับแต่สิ่งดีของเขาแล้วกันแล้วหนูก็เลือกเอาคือมันไม่มีความหมูชีวิตครอบครัวไม่เหมือนในละครนะคะที่แบบโอ้พ่อแม่มาอยู่กินข้าวกันแล้วจุ๊บกันลูกกินข้าวลูกไม่เหมือนในละคร มันต้องมีแหละโอ้ยแม่เล่นไพ่พ่อกินเหล้าเราก็เกิดมาแบบนี้เราไม่ได้เกิดมาในสังคมที่แบบโอ้ยดูดีไม่แต่เราเลือกไงเด็กแถวบ้านท้องก่อนแต่งมีลูกหมดเนี่ยหลานเมย์ทุกคนเรียกป้าหมดเพราะว่าอะไร รุ่นน้องอ่ะมีลูกมีผัวท้องก่อนแต่งกันหมดละแต่LADYMAYก็คือแบบ สวยๆเลิศๆแต่ทำไมเราไม่ไปตามนั้นน่ะ เพราะเราเห็นว่าสิ่งนี้ไม่โอเค ไม่เคยมีแฟนสูบบุหรี่กินเหล้า เพราะโตมากับการที่ย่าโดนทำร้ายร่างกายตลอดปู่กินเหล้าย่าตบตี เกิดมาแบบนี้พอฉันโตขึ้นฉันจะไม่เอาคนประเภทนี้ค่ะ โดนเลี้ยงมากับย่าบ่อยพ่อแม่ก็ทำงานย่าก็จะแบบก็จะสอนแบบก็อย่าทำแบบนี้นะลูกอาจจะเป็นช่วงที่เมย์เห็นย่าร้องไห้ร้องไห้กับลุงร้องไห้กับสามี อย่างเงี้ย เมย์ก็จะเห็นว่าโอ้ สะเทือนสะเทือน อย่าทำตัวเป็นพรมเช็ดเท้าได้ไหมอย่าทำตัวเป็นกระโถนได้ไหมผู้หญิงยุค 2021 จะมาหาทีก็มาด่ามาถุยมาขากหรือมาเช็ดตีนย่ำยีกระทืบ หล่อนเป็นแฟน หล่อนควรอยู่ให้เขา เทิดทูนบูชาหล่อนไม่ใช่คนที่เขาจะต้อง ปฏิบัติตัวแบบนี้ มาม่า happy ลูก happy มาม่าไม่ happy ลูกอ่ะมึงเข้าใจไหมว่าลูกอ่ะ เขาไม่ได้ happy กับมึงหรอกนะฉันอธิษฐานทุกวัน ให้ปู่กับย่าเลิกกันแม่งทะเลาะกันทุกวันปู่กินเหล้าแม่งเหมือนอสุรกายร้องไห้ทั้งย่าทั้งหลานและที่ peak ที่สุดแล้วเมย์ก็เอาแมวมาเลี้ยงเอาหมามาเลี้ยงในเรียนมัธยมเนาะเรามาอยู่ 2-3 วันก็ต้องไปเข้าค่ายอะไร ปกติจะอยู่บ้านทุกวัน เลนไม่มีเซนส์เลยทุกการไปเข้าค่ายอบรมอะไรก็แล้วแต่ กลับมาหมาตาย แมวตาย เขาฆ่าค่ะ เขาฆ่าแมวฆ่าหมาค่ะนี่คือเรื่องจริง แค้นมาก แต่ก็ให้อภัยเขาแล้วหรอกเขาก็เสียไปแล้ว แต่ก็รักเขาอยู่ตอนที่เขาไม่กินเหล้าเขาน่ารักมากคุณปู่เนี่ยน่ารักที่สุด หอมหลานจูบหลานพาหลานไปกินไอติมปั่นจักรยานเราก็เห็นฟิลความน่ารักของเขาเรารักเขามาก แต่ตอนที่เขาอสุรกายลง มึงยิ่งกว่าสงครามซีเรียเลยไม่ถึงขยาดผู้ชายกินเหล้ากับสูบบุหรี่ไง เข้าใจไหมทำไมบางคนแบบแม่หนูก็ไม่เห็นจะเป็นไรเข้าสังคมได้ LADYMAY ไม่ไงกูไม่ไงมึงต่อให้เป็นเทพบุตร รวยเป็นหมื่นล้านกูก็ไม่เอาไงเพราะกูกลัวไงกลัวประวัติศาสตร์ซ้ำรอยไง นี่มันเป็นสูตรสำเร็จของการทำอะไรที่สำเร็จหมดเลยนะเว้ยถ้าเราทำไปแล้วแล้วผลลัพธ์มันกลับมาเหมือนเดิมเราจะต้องเปลี่ยนวิธีการแล้วนะในการส่งข้อความหรือเราจะต้องทำยังไงปฏิวัติตัวเองแล้วนะ มันต้องรู้แล้วแหละว่าหล่อนส่งไปแบบเนี้ย เมิน ไม่อยากกดอ่านรู้ละไม่ส่งแม่งละถ้าเราทำอะไรแล้วไม่ได้ผลลัพธ์เหมือนเดิมเราต้องเปลี่ยนแล้วแหละ การหายไปของหล่อน หรือการที่ปฏิวัติตัวเองของหล่อน เช่นผู้ชายไปกินเหล้านู่นนี่นั่นไม่สนใจ หล่อนแม่งปิดโทรศัพท์ หล่อนแม่งหนุนไปอัปเดตโซเชียล ไป hang out กับเพื่อน แล้วกลับถึงบ้านมาแบบ เอ้ย สวัสดีค่ะที่รัก honey ทำอะไรอยู่คะ ซื้อแอปเปิลมาฝากค่ะ เดี๋ยวไปอาบน้ำก่อนนะ ไปนอนก่อน ผู้ชายแบบ เฮ้ย น้องไปไหนอ่ะเอ้ยพี่อยากรู้เหรอคะ ปกติพี่ไม่ค่อยอยากรู้นี่ เอาเป็นว่าเดี๋ยวค่อยคุยกันนะคะ ไปอาบน้ำก่อนตอนนี้เหนื่อยมาก so try โอ้ so hot so try มากเลย baby หล่อนเข้าใจไหมหนามย่อเอาหนามบ่งหล่อนเข้าใจไหมตอนที่ฉันไม่สนใจคุณบ้างอ่ะ คุณรู้สึกยังไง แต่สำหรับผู้ชายที่เขาคุยรู้เรื่อง LADYMAY ก็ไม่ใช้แบบนี้นะ ที่รักเราไม่ค่อยมีเวลาคุยกันเลยนะคะ เราไปเที่ยวกันไหมหรือว่าที่รักมาหาหน่อยสิเขาก็จะปรับตัว แต่อันนี้โทรไปก็ไม่รับ ส่งข้อความแล้วก็ไม่ตอบ มึงจะเอายังไง ขนาดพูดมันยังไม่พูดด้วยเลย ถ้าเราทำ worst case นี้แล้ว มันไม่สนใจเลย next ค่ะ แล้วก็ใครนะคะที่อยากได้เคล็ดลับส่งข้อความอันนี้จะบอกเลยนะว่า บางทีผู้ชายเบื่อหรืออะไรก็แล้วแต่บางทีเนี่ยหล่อนไม่รู้เคล็ดลับเด็ดนี้คือการส่งข้อความเดี่ยวสอนครั้งที่สองนะคะ ก็จะแสบๆคันๆแบบที่คุณหนองดูไลนี่แหละค่ะ เดี่ยวสอนนี่คือจะแซบเพราะว่าลงลึก detail รายละเอียด เดี่ยวสอนส่งข้อความให้ผู้ชายโหยหนึ่งส่งข้อความให้กับคนที่มาคุยกับหล่อน มาเริ่มจีบมาเริ่มแอลแอลหล่อนทำไงให้เขาอยากจะโทรหา อยากจะมาแบบมาเดทหรืออะไรก็แล้วแต่ คือการคุยยังไงให้ผู้ชายอยากจะคุยกับหล่อน อยากจะแบบอยากจีบหล่อนเพิ่มเติม นี่คือเคสที่หนึ่งเคสที่สองคือหล่อนมีแฟนแล้ว หล่อนจะส่งข้อความยังไงให้ยังรักกันยังรู้สึกตื่นเต้นไม่ใช่แบบโทรตามกินข้าวยังทำอะไรอยู่ไร้สาระแล้วยิ่งเรามีแฟนอะเราจะเรียนรู้ศิลปะการส่งข้อความอะนี่คือแค่ส่งข้อความนะลูก มันจะแซบขึ้นอีก10ระดับเลยจ้ะ คอร์สนี้ก็เลิศเหมือนกันนะคะ คอร์สนี้ชื่อคอร์สมหาเสน่ห์ คอร์สมหาเสน่ห์นะคะ เป็นคอร์สที่เลิศมาก คอร์สที่ทำให้หล่อนมีเสน่ห์เย้ายวนนะคะ และยิ่งนะคะ ลูกสาว หนูเจอผู้ชายแบบต่อหน้า มือไม้ของหล่อน ซอยสายตรงสายตาแม่จะบอกเลยนะ นี่เป็นเคล็ดลับไม่บอกใครเลยนะ ทุกคนจะเห็นการเปลี่ยนแปลงของ LADYMAY ว่าจริตจะก้าน สายตรงสายตา การพงการพูด เปลี่ยนเพราะคอร์สนี้ เปลี่ยนเพราะเคล็ดลับในคอร์สนี้จ้ะ ไม่ใช่แค่เสริมเฉพาะเรื่องของการเจอผู้ชายแล้วดูมีเสน่ห์นะ แต่เป็นเพราะว่ามันช่วยเสริมเรื่องของการงาน LADYMAY ใช้เอาจริตพวกนี้มาใช้ ในการไลฟ์ในการเจอลูกค้า ลูกค้ารักลูกค้าหลงคุณพระ ไม่ต้องไปลงหน้าทองแต่มันคือการเปลี่ยน attitude เปลี่ยนทัศนคติเอาล่ะใครสนใจไปตำวันนี้จะโปรโมทแค่2คอร์สพอแล้วก็ไปถามกันใน inbox แล้วกันอะไรยังไงแม่มีโปรโมชั่นอะไรบ้างไปถามใน inbox แล้วกันนะคะลูกคุณแม่ไปแล้วนะคะทุกคนปี 2021 คุณแม่จะเป็นแม่ค้าขายของออนไลน์ด้วย สำหรับคนที่ยังไม่ได้ไปติดตาม นะคะ LADYMAY เสื้อผ้ามือสองนะคะเกรด A Premium อันนี้นะคะแบรนด์เนมหมดนะคะดังนั้นเนี่ยใครที่สนใจมาเลยค่ะเพราะที่เมย์ชอบเสื้อผ้ามือสองเพราะอะไรรู้ป่ะเลยเป็นคนประหยัดเป็นคนใช้เงินเป็นพวกเสื้อผ้าพวกของฟุ่มเฟือยต่างหูอะไรอย่างเงี้ย พวกเนี้ยเป็นสินค้าฟุ่มเฟือย และสินค้าฟุ่มเฟือยจะภาษีมัน 200% ภาษีแพงมากดังนั้นการที่เราใช้มือสองแต่คุณภาพดีมันคือการลดเงินในกระเป๋าเราเอาเงินไปทำอย่างอื่นเอาเงินไปลงทุน นะคะดังนั้นเราต้องสวยและรวยมากและฉลาดใช้เงินด้วยนะคะแล้วเจอกันนะคะกับ LADYMAY Love Master ครูสอนรักแท้เบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่งจ้ะแล้วเจอกันค่ะบาย ไปแล้วค่ะไปแล้วค่ะ ชอบกันไหมคะกับคลิปที่เมย์นำเสนอนะคะถ้าชอบกดไลค์กดแชร์ให้กับ LADYMAY ด้วยนะคะแล้วเจอกันในคลิปหน้านะคะเพราะรักจึงรับใช้กับ LADYMAY Love Master ครูสอนรักแท้และสอนออนไลน์เบอร์หนึ่งค่ะแล้วเจอกันนะคะสวัสดีค่ะ บาย